ค่ะกลับเข้าสู่ข่าวในช่วงที่สองของข่าว NCTV เคเบิลทีวีคนนรากันต่อค่ะในช่วงนี้เองที่คุณผู้ชมจะสามารถร่วมสนุกในการตอบคำถามเพื่อชิงรางวัลเสื้อยืดจาก NCTV Channel ของเราคุณผู้ชมต้องคอยติดตามกับคำถามของเราให้ดีๆในช่วงท้ายข่าวค่ะเราจะเริ่มต้นข่าวในช่วงที่สองกันที่ทางด้านสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาสค่ะก็ได้มีการจัดอบรมหลักสูตรผู้ปฏิบัติงาน OSCC ศูนย์ช่วยเหลือสังคมในระดับพื้นที่ทั้งนี้ค่ะก็เพื่อเตรียมความพร้อมของผู้ปฏิบัติงานให้มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานของศูนย์ช่วยเหลือสังคมซึ่งก็เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือเด็กสตรีผู้สูงอายุรวมถึงคนพิการค่ะโดยในการจัดงานครั้งนี้ก็จัดขึ้นที่ห้องประชุมโรงแรมอิมพีเรียลอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาที่โรงแรมอิมพีเรียล อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาสจัดการอบรมหลักสูตรผู้ปฏิบัติงาน OSCC ศูนย์ช่วยเหลือสังคมในระดับพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมของผู้ปฏิบัติงานให้มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงาน OSCC ศูนย์ช่วยเหลือสังคมในการเพิ่มศักยภาพในการบริการประชาชนทั้งการรับแจ้งเบาะแสการประสานงานรวมถึงการติดตามและรายงานผลการช่วยเหลือโดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ศูนย์ดำรงจังหวัด สำนักงานยุติธรรมจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ทำการปกครองอำเภอ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลอำเภอ สถานีตำรวจภูธรทั้ง สิบเก้า สถานี รวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบเอ็ด คนด้านนางสาวคอตรีมะฮายีอารุณ ผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่าการจัดการอบรมหลักสูตรผู้ปฏิบัติการ OSCC เป็นการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือเด็กสตรีผู้สูงอายุและคนพิการที่ประสบปัญหาสี่ปัญหาหลักได้แก่ ปัญหาตั้งครรภ์ไม่พร้อม การค้ามนุษย์ แรงงานเด็ก และการกระทำความรุนแรงต่อเด็กสตรีผู้สูงอายุและคนพิการซึ่งมีหน่วยงานภาครัฐสี่กระทรวงเพื่อการให้บริการประชาชนที่ประสบปัญหา โดยมีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นเจ้าภาพหลักในการประสานงาน อย่างไรก็ตามสำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้มีวิทยากรจากสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสผู้แทนตำรวจมาให้ความรู้ข้อเสนอแนะแนวทางให้กับผู้เข้าร่วมอบรมได้นำความรู้ไปสั่งสมประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตจริงประจำวันต่อไป